ก็ขอกราบสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็กลับเข้าสู่ช่อง forart artist อีกแล้วนะครับผมหายกันไปนานเลยครับผมกับช่วงวาดรูปนะครับ วันนี้ก็จะกลับมาวาดรูปหรือเปล่า ก็ มาเขาเรียกอะไรรื้อฟื้นนะครับผมก็ทวนความจำนะที่ผมได้เรียนมานะครับผม แล้วก็จะมาสอนทุกคน วาดรูปด้วยนะครับผมเอ้ยไม่ใช่สิ สอนทุกคนกับสิ่งที่ผมได้เรียนมาด้วยนะผมก็จะมีเป็นพวกแบบ อะไรอะ ลากเส้นตรงวงกลม หรือว่าทำให้เส้นให้อ่อนที่สุดอะไรประมาณนี้ทำให้เส้นแบบมือโค้ง โค้ง โค้งครับผมประมาณนั้นนะผม ก็จะแบบมีประมาณนั้นนะผมมีไม่มากมั้งก็ตรงทะแยงแล้วก็ ความเข้มอ่อนของระดับ น้ำหนักมือนะผมก็จะมาสอนประมาณนั้นนะครับผม ก็ไปดูกันดีกว่ามาดูหน้าผมเบื่อละ ไปแล้ว
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ คลิปสอนวาดเพนนีไว้333ยัดเปียด333แหมตอง3ก็สิ่งที่คุณทุกคนต้องเตรียมขึ้นมาตอนที่คุณกำลังจะฝึกวาดรูปนะผมคือกระดาษ A4 หรือกระดาษอะไรก็ได้ขาวๆครับผม ขาวๆเนียนๆแผ่นหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะมี ดินสอ อันนี้มันตื้อนะครับผมก็ต้องหาอันที่มันแหลมๆนะ เพราะแบบมันจะได้น้ำหนักสีได้ง่ายกว่านะผมประมาณนั้น อันนี้ได้ กล่องมันคุ้นๆไหมครับอันนี้ถ้าคุ้นๆก็ บอกเลยผมว่ามันคือกล่องอะไร ผมว่าทุกคนจำได้แหละ ที่เป็นรูปทรงเนี้ย ใช่ไหมจำได้ไหมนะ ช่างมันเถอะ ครับผมก็ฝึกวาดรูป เริ่มจากการร่างเส้นตรงนะผม ให้ทั่วกระดาษเลยผมร่างยังไงใช่ไหม ก็ร่าง เริ่มยังไงวะเราลืมละ โดยการแบบ เอามือนะผมใช้มืออย่างเดียวนะผมอย่าใช้ไม้บรรทัดนะผมลากเส้นตรงนะ ชึบเดี๋ยว ผมขอจัดแสงใหม่แป๊บนึง วันนี้ นี่ผมใช้มือนะครับลากไปเลยผมเส้นตรงยาวๆลงไป ให้ทั่วกระดาษเลยผม ให้ตรงที่สุด ที่เราจะเกร็งมือได้ผมเกร็งมือผมใช้ตรงนี้ผมสันมือนี่นะ เนี่ยตรงส่วนนี้นะผมในการลากเส้นลงมานะผม ลากลงไปเลยลึกๆ ประมาณนี้นะผม ยาวๆเลย ลากไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็ม พยายามเกร็งแขนนะผมคือแบบเหมือนคุณเล่นกล้ามแขนอ่ะใช่ประมาณนั้นแหละครับเกร็งแขนนะผมแล้วก็ลากลงมาเราจะได้ความตรงแบบ ไม่รู้จะตรงไงแล้วอ่ะ ก็ตรงนะผมประมาณนั้นแหละ ลากไปเรื่อย แล้วก็คุณก็พยายามมาแบบช่องไฟ คือส่วนนี้ครับผมส่วนนี้ เลยเนี่ยส่วนนี้เรียกช่องไฟครับผม ทำให้แบบระยะห่างมันพอๆกันนะผม ให้มันเท่าๆกันนะครับ ผมก็ยังคุมมือได้นิดหน่อยนะผม ไม่มากไม่ได้เก่งแบบ อะไรมากครับผมก็พอมันตรงได้บ้าง ลากลงมาเรื่อยๆคือฝึกไปครับผมมันจะเปลืองกระดาษก็นิดนึงครับผมเปลืองกระดาษนิดนึงก็ใช้กระดาษ A4 หรือกระดาษอะไรก็ได้ครับผม ถูกๆนะกระดาษสีน้ำตาลก็ได้ ลากไปเรื่อยๆนะผมเห็นช่องว่างก็ลากไป มันจะอาจตรงช่วงแรกๆเนี่ยผมการฝึกแรกๆมันอาจจะน่าเบื่อก็นิดนึงครับผม น่าเบื่อนิดเดียวไม่มากไม่มาก นะครับ ลากไปเลย ลากไป สมมติว่าเราทำแบบนี้ จนรู้สึกว่ามือเราชินแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนด้านนะผม ก็ประมาณว่าเปลี่ยนเป็นใหม่นะ ใช้ ดิน ใช้วิธีเดิมผมเทคนิคเดิมผม แต่ว่าคราวนี้เราจะไม่ลากขึ้นลงมาอย่างนี้นะครับผมโอ้ยลิ้นพันเป็นไรวะเนี่ยวันนี้ โอเคผมแล้วก็จะลากขึ้นไปแทนนะผม ขึ้นไปยังไง อย่างนี้ ให้ตรงที่สุดเท่าที่เราทำได้ครับผม มันจะมีเบี้ยวบ้างไม่เป็นไรครับผม ฝึกแรกๆนะจะเบี้ยวบ้าง ผมไม่ได้แตะการวาดรูปมานานละ2 เดือนกว่าแล้ว พยายามแบบจะไม่ลงน้ำหนักมือจนเกินไปนะผมถ้าสมมติเราลงน้ำหนักมือเยอะเกินนะผมมือ แบบกดแบบแรงเต็มแรงแบบ มากๆอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ผม มันจะไม่ค่อยตรงนะผมจะหยิกยิกยักยักผมเหมือนเราเก่งเกินไปอะไรประมาณนี้ผม ก็พยายามปล่อยแบบสบายๆผมลากไป ลากไป ลากไป แต่ก็กดน้ำหนักมือลงนิดนึงนะผมให้มันมีความเข้มๆหน่อย ลากไป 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 อย่าเร็วแบบฟึดนี้นะผมค่อยๆค่อยๆ ช่วงแรกมันอาจจะน่าเบื่อผมแต่ว่า แลกกับการที่เราจะวาดรูปสวยไปตลอดเนี่ยผมว่าคุ้มนะครับผมน่าเบื่อแค่ช่วงแรกๆเฉยๆนะครับผม คุ้มนะครับ สมมติว่าเราตรงเราฝึกจนเราพอใจแล้วนะครับผมเราฝึกพอใจแล้ว แล้วก็เปลี่ยนอีกครับผมเปลี่ยนเป็นแบบไหนอีก อย่างแนวนี้ผมแนวนอนครับ เราจะไม่พลิกกระดาษเป็นแนวตั้งแล้วก็ลากลงมาอย่างนี้นะครับผมแล้วเราจะนอนกระดาษไว้เหมือนเดิมเราก็จะนอนมือ ลากขึ้นไปอย่างนี้ครับผมลากไปเรื่อยๆครับเดี๋ยว จัดเฟรมใหม่แป๊บนึงโอเค ลากไปเรื่อยๆครับ ให้มันตรงที่สุดเท่าที่เราทำได้ เนี่ยผมลากไปเรื่อยๆ คือแบบนี่คือวิธีการที่แบบประหยัดกระดาษนะผมคือแผ่นเดียวเราก็แบบฝึกจนรู้สึกว่าแบบเราพอใจแล้วอะไรประมาณเนี้ย แผ่นเดียวไปเลยครับผม แผ่นเดียวผมเราก็จะเอากระดาษมาทำตามผมตอนนี้เลยก็ได้นะผมทำตามผมไปเรื่อยๆเลย จะจับดินสอยังไงก็ได้ผมแบบนี้ หรือแบบนี้ จะแบบไหนก็ได้ผมแบบยังไงดีอย่างนี้ก็ได้ ยังไงได้ที่เราทำแบบรู้สึกว่าเราทำแล้วมันตรงที่สุดหรือถนัดมือเราที่สุดครับผม ประมาณนั้นแหละครับ โอเคครับก็ลากไปเรื่อยๆ สมมติว่าเราลากจนพอใจนะครับผม แบบนี้ครบสักประมาณ10แผ่นอะไรประมาณเนี้ยนะพอใจละ แล้วก็ เปลี่ยนแผ่นได้ไหมเพราะว่าแบบผมกลัวคนจะมองไม่เห็นอะ ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันไม่ได้ต้องการเห็นรูปภาพเลยแล้ว แล้วก็ลากมาจากฝั่งนี้ผม ลากมา ลากไป ลากไป ไว้ลากไป ลากไป เรื่อยๆผมเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มแผ่นนะผม พยายามเกร็งมือนิดนึงครับผม มันจะตรงๆ ประมาณนี้ นี่ครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยเป๊ะๆครับผม โอเคผมก็มาต่อเลยครับผม เริ่มยังไงต่อไปก็ให้ ทำวงกลมครับผมวงกลมนะผมก็เริ่มวงกลมนี่แหละ วงกลมทำให้มันกลมที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ผม เอาสัก อย่างละ100นะครับผมอย่างละ100นะก็ตรง100 ขึ้น100ขวา100ซ้าย100อะไรประมาณนี้ผมวงกลมอีก100ครับผมฝึกมาประมาณนี้นะถ้าผมเฮ้ยผมจำได้นะผมก็เริ่มกันเลย วงกลม เป็นไงโคตรกลมโคตรกลม กลมโคตรโคตร โอ้โหความกลม วาดซ้อนไปเลยก็ได้ครับผม ให้มันกลมที่สุดนะรู้สึกเนี่ยให้มันกลมที่สุด แล้วมือมันจะจับจังหวะได้เองครับผมมันจะเป็นการวาดวงกลมแบบอัตโนมัติเลยครับผม พยายามใช้ตรงนี้ครับผมในการควบคุม control หรือว่าอะไรนะผม แบบใช้ข้อมือนะผมในการ control แบบวาดวงกลมนะแบบ ใช้ข้อมือปะวะหรือว่าใช้ ต้นแขนดิต้องบอกว่าต้นแขนเพราะว่าเราใช้แขนในการแบบดึงถอยหลัง ชึบ เราใช้แค่แบบมือหมุนนะผมใช้ตรงนี้จุดนี้เป็นจุดหมุนนะครับ ผมใช้ตรงนี้จุดหมุน แล้วก็ใช้กล้ามเนื้อแขนกับไหล่ตัวขยับ ในการวาดวงกลม อะไรประมาณนี้ครับผม นะ กลมละเริ่มกลมละ เพราะวงกลมเนี่ยมันเป็นส่วนแบบร่างกายหรือว่าพวก เรียกอะไรอนาโตมีต่างๆหรือรูปทรงต่างๆครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ตัวอย่างให้ดูนะครับผม ประมาณนี้ครับผมวาดต่อเลยครับผมวาดให้เต็มกระดาษเลยครับผมเต็มกระดาษไปเลย วาดสัก100วงหรือว่าสัก100เส้นนะครับผมประมาณนี้กำลังดีครับผมฝึกไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะผม มันจะทำให้เราแบบชำนาญในการวาดรูปขึ้นทุกรอบทุกรอบประมาณนี้ ครับผม ฝึกให้วงปานกลางนะผมไม่ต้องเล็กเกินไปหรือว่าใหญ่จนเกินไปครับผม ให้มันปานกลางที่สุด สมมติว่าเราวาดวงกลมจนเราพอใจนะผมแบบกลมดิกเลยแบบ กลมโดยที่ไม่ต้องใช้วงเวียนอ่ะ แล้วก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งเลยเนี่ยประหยัดกระดาษนะผม ใช้ดินสอ สันมือเหมือนเดิมครับผมเหมือนลากเส้นวงกลมครับเอ้ยลากเส้นวงกลมลากเส้นตรงนะผมใช้กล้ามเนื้อแขน กล้ามเนื้อแขนถอยออกมาครับผมใช้ไหล่ใช้แขนใช้กล้ามเนื้อแขนประมาณนี้ครับผม ถอยหลังนะถอยหลังลงไป ถอยหลังฟึบแต่ว่าเราจะไม่ถอยทำเส้นตรงธรรมดา เราจะไล่น้ำหนักเส้นด้วยครับผมโดยการ แรกๆใช้มือครับผม มือครับผมส่วนนี้ กดให้เข้มแล้วก็ค่อยจางลงจางลงเรื่อยๆครับผม แล้วก็ให้ตรงด้วยครับผมนะ เรื่อยๆครับ เข้ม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 แล้วมาอ่อนเข้มมาอ่อนเนี่ย เข้ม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 แล้วมาอ่อนเข้มแล้วมาอ่อน เข้มเข้มกลางกลางกลางอ่อนอ่อน ลากให้ตรงนะผมเข้มเข้มเข้มกลางกลางกลางอ่อนอ่อนผมไปอย่างนี้เรื่อยๆครับผม ชิวๆเปิดเพลงคอเบาๆอะไรประมาณนี้ครับผม ก็จะทำให้แบบมีอารมณ์สุนทรีเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ลากไป ครับผม ถ้าเกิดเราลากจนชำนาญแล้วแบบเราหลับตาลากยังได้เลยแบบ ผมไม่รู้ว่าตรงหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็อีกเรื่องนะผมความตรงก็อีกเรื่องนึงถ้าเกิดหลับตาลากนะ แล้วก็ลากไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมประมาณนี้ ครับผมหลักการการวาดรูปผม ดนตรีคอเบาๆนี้ง่วงนอนแน่นอนนะผมกับอากาศเย็นๆครับ ลากไปเรื่อยๆ เส้นนี้ถือว่าไม่ได้นะผมเส้นนี้ถือว่าไม่ได้ ลากไป มันจะสามารถเส้นตรงเนี่ยก็ใช้หลายประโยชน์อย่างเช่นเราวาดสี่เหลี่ยมเนี่ยอะ สมมตินะวาดสี่เหลี่ยมปึ๊บ กะทรงสี่เหลี่ยมอะสมมตินะสี่เหลี่ยมกล่องเนี่ย เราใช้เส้นตรงเหมือนกันนะผมหรือว่า จะเป็นอะไรดี คิดไม่ออก <laughs> เอาเป็น ทีวีอะ ตู้เย็นก็ได้อย่างเงี้ยอะ ล่างก็ใช้สี่เหลี่ยมหมดใช้เส้นตรงหมดเลยครับผม เส้นตรงเราใช้การล่างทุกอย่างครับผมอันนี้ก็โค้งหรือตรง ตรงเป็นฉีกเป็นแฉกก็ว่าไปครับผม ทีนี้เราผมว่าเราลากเส้นอย่างเงี้ยลงมาเรื่อยๆ จนครบสัก100เส้นอ่ะให้มือมันชินก่อนประมาณนี้ผม100เส้นนะ แล้วก็ทำเหมือนกันครับผมแต่ว่าสลับกันกลายเป็นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆครับผมขึ้น แต่ขึ้นอาจจะทำยากนิดนึง กระดาษมันจะหนีเรา ก็ใช้มือกดไว้ด้วย ครับผมมันจะเอียงแรกๆไม่เป็นไรเราฝึกเรื่อยๆ ฝึกเรื่อยๆเลยครับผมเรื่อยๆเลย ฝึกเรื่อยๆฝึกอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันมันก็จะเก่งเองครับผม ผมก็ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดหรอกนะเราไม่ได้เก่งไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดแล้วผม ก็เก่งกับ การแบบเห็นแบบครูหรือว่า คนเก่งๆก็ทำกันผมดูมาเรื่อยๆครับผมก็ดูช่องอื่นมาเหมือนกันแหละครับ ก็ไม่ได้ทำ เก่งอะไรมากหรอกครับผม ฝึกไปผมฝึกอย่างนี้ทุกวันทุกวันรับรองครับผมรับรองเลยว่า เก่งได้ผมภายในแค่เดือนเดียวครับผมเดือนเดียวเนี่ยคุณวาดรูปสวยว่าคล่องปลอเลยอะ ครับผม ประมาณนี้ผมฝึกอย่างนี้ทุกวันนะครับผม ก็ ประมาณนี้อ่ะ ถ้าชอบที่ผมสอนแบบนี้หรือว่าชอบที่ผมสอนแบบนี้ก็ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปครับผมชอบให้ผมสอนหรือว่าผมสอน จะติอะไรผมก็ได้ผม ชอบคอมเมนต์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยผมเดี๋ยวผมจะไปอ่านนะผมจะอ่านแบบทุกคอมเมนต์เลย คลิปคอมเมนต์ไหนที่ผมไม่ได้อ่านก็ขออภัยด้วยนะผมหรือคอมเมนต์ไหนที่ส่งมาแล้วแล้วผมตอบพิมพ์ในตอบไปแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำให้ก็ขออภัยด้วยนะผมช่วงนี้ก็เพิ่งมาเริ่มทำคลิป ใหม่ครับผมก็เพิ่งมีเวลาว่างนะช่วงนี้เพิ่งมีเวลาว่างก็ขออภัยจริงๆนะครับ สำหรับตอนนี้ ต้องลาไปก่อนผมหมดเวลาผมแล้ว บ๊ายบาย